สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ คุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สอาดนะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเองนะครับ เรามาพบกันคลิปที่สองแล้วใช่ไหมครับอ่า คลิปที่สองนี้นะครับ เราจะเริ่มไปบทที่สิบสองครับนักเรียน บทที่สิบสองจะพูดถึงประชาธิปไตยใบเล็กนะครับ ตอนนี้ไหนใครอ่านหนังสือบทที่สิบสองนำคุณครูไปแล้วยกมือ สุดยอดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มีนักเรียนที่อ่านหนังสือบทที่สิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับ บทที่สิบสองนะครับ ประชาธิปไตยใบเล็ก นี่หน้าตาเป็นแบบนี้อ่าอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะครับ ใครที่ยังไม่อ่านต้องไปอ่านมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดในบทที่สิบสองด้วยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนี่หน้าตาแบบนี้แบบฝึกหัด นะครับ นักเรียนเปิดไปเลยครับ เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเตรียมดินสอแหลมๆขึ้นมาเลยนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่าครูวันมีวิธีดูแลเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนอย่างไร และให้สิทธิพิเศษแก่กลุ่มที่ได้คะแนนสูงอย่างไร นักเรียนครับ นักเรียนอ่าน เนื้อหาแล้วจำได้ไหมเอ่ย ครูวันให้สิทธิพิเศษกับกลุ่มที่ทำคะแนนสูงสุดอย่างไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าครูเฉลยให้เลยนะครับ ให้สิทธิพิเศษโดยการแบ่งนักเรียนที่เป็นกลุ่มให้แต่ละกลุ่มควบคุมดูแลกันเองนะครับอ่าแล้วสิทธิพิเศษก็คือให้ทำกิจกรรมก่อนกลุ่มอื่นๆนะครับอ่าต่อไปข้อที่สองเลยนะครับ ข้อที่สองถามว่าครูวันให้คำแนะนำต้นไทรอย่างไร จึงทำให้ต้นไทรยอมรับการตั้งชื่อกลุ่มว่าปาโลมา นักเรียนเห็นด้วยกับคำแนะนำของครูวันหรือไม่เพราะเหตุใด เห็นด้วยไหมครับ อ่าถ้านักเรียนเห็นด้วย นักเรียนตอบไปเลยครับว่าเห็นด้วยเราต้องยอมรับเสียงข้างมากนะครับ เพราะเราเพราะเราประเทศของเราทำไมครับ อยู่ในระบอบการปกครองอ่าประชาธิปไตยใช่ไหมครับอ่า นักเรียนครับไปหน้าถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับหน้าถัดไปนี้เขาอยากให้นักเรียนเนี่ยเล่าขั้นตอนนะครับการเลือกหัวหน้าห้องของครูวันพร้อมวาดภาพประกอบนะครับ ขั้นตอนในการเลือกหัวหน้าห้องทำยังไงบ้างครับนักเรียน อันดับแรกเลยนะครับ หนึ่งเราต้องรับสมัครเลือกตั้งนะครับนักเรียนจำได้ไหมเอ่อ เอ่อเทอมที่แล้วนะครับเรามีการเลือกตั้งประธานนักเรียนใช่ไหมครับอ่าต้องมีการรับสมัครเลือกตั้งก่อนนะครับก็มีการเชิญชวนใครอยากที่จะเป็นอาสาเอ่อมาเป็นตัวแทนในการทำงานมาเป็นตัวแทนของเพื่อนนักเรียนเรานะครับก็ต้องมีการรับสมัครเลือกตั้งอ่าสองหาเสียงครับอ่านักเรียนต้องมีนโยบายมีการหาเสียงประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้กับพี่ๆน้องๆให้กับเพื่อนๆนะให้ทราบนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อหาเสียงเสร็จแล้วก็สู่กระบวนการเลือกตั้งและลงคะแนนนะครับจำได้ไหมเอ่ยที่เรากากบาทกันแล้วก็พับอ่าพับพับเสร็จแล้วก็ไปหย่อนในกล่องหีบบัตรใช่ไหมครับก็จะมีการลงคะแนนแล้วก็เอามานับกันว่าหมายเลขไหนนะครับที่มีการเลือกเยอะมากที่สุดนะครับทีนี้ช่องซ้ายมือใช่ไหมครับนักเรียนคุณครูจะเว้นว่างไว้นะครับให้นักเรียนเนี่ย วาดรูปแล้วก็ระบายสีนะครับเดี๋ยวตรงนี้ครูครูเว้นไว้ให้นะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูช่องถัดไปนะครับนักเรียน เขาถามว่านักเรียนชอบการแถลงนโยบายของใครมากที่สุดเพราะเหตุใดนะครับอ่ะเนี่ยที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะครับขอชอบหมายเลขสี่นะครับที่เป็นของกันนะครับเราก็บอกเหตุผลไปเลยว่าเราชอบนโยบายที่มีความเป็นระเบียบวินัยนะครับอ่าอันนี้เป็นแนวทางในการตอบให้กับนักเรียนนะครับ พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่านักเรียนครับมาเปิดหน้าถัดไปเลยนะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเขาถามว่าผลการนับคะแนนหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสี่มีคะแนนเท่ากันถ้าให้นักเรียนเลือกหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งนักเรียนจะเลือกใครเพราะเหตุใดนะครับอ่ะอันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะถามความคิดเห็นนะครับอ่าถามความคิดเห็นนักเรียนมีเหตุผลไหมครับว่าเราเลือกเพราะเหตุใดครับอ่า คุณครูขอยกตัวอย่างว่าเลือกกันเพราะว่ากันเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมครับอ่าหัวหน้าห้องคุณครูไปเร็วนิดนึงอ่ะ ต่อไปข้อที่สองถามว่าถ้านักเรียนเลือก อ่าสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนจะแถลงนโยบายอย่างไรนะครับนักเรียนครับถ้าสมมติว่านักเรียนเป็นหัวหน้าห้องนะครับนักเรียนจะต้องอ่ามีนโยบายมีสิ่งที่แรงเป็นแรงจูงใจให้กับเพื่อนนักเรียนของเราเนี่ย อยากจะให้เขาเทคะแนนอยากให้เขาเลือกเราเนี่ยนักเรียนจะมีนโยบายไงนะครับในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างนโยบายสองข้อนะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างว่าห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสองทุกคนมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ลองดูนะครับเผื่อว่านักเรียนอาจจะไม่ต้องตอบเหมือนคุณครูก็ได้นะครับคุณครูให้แนวทางในการตอบเฉยๆนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับถามว่าจากการอ่านเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กอ่าและอ่านเสริมเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอนักเรียนได้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยในเรื่องใดบ้างนะครับนักเรียนครับระบอบการปกครองประชาธิปไตยของเราเนี่ยนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ นะครับอ่ะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้นะครับคือประชาธิปไตยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักสิทธิหน้าที่แล้วก็กฎกติกาใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวนักเรียนลองอลองตอบได้เลยนะครับ นักเรียนครับมาถึงตรงนี้นะครับคุณครูมีบทอาขยานบทหนึ่งนะครับที่อยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ฝึกกลับไปท่องกันนะครับอ่าหรือคือคืออ่าก็คือเรื่องของประชาธิปไตยอะไรหนอนะครับเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนฝึกท่องอาขยานตามคลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้นักเรียนทำด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนลองดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับไปดูกันเลย
ประชาธิปไตยอะไรหนอ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังเรามารู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล พันเผ่า หมายถึง เผ่าพันธุ์ เชื้อสาย รัฐธรรมนูญ หมายถึง บทกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ สันติธรรม หมายถึง ใช้ความถูกต้องตามหลักธรรมในการรักษาความสงบ เสรี หมายถึง มีอิสระที่จะกระทำได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ก็มาฟังเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอกันเลยนะครับ
ประชาธิปไตยอะไรน้องคำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ ความเท่าเทียมโอกาสและเสรี คุณค่าของชีวีมีทุกคน เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผล เคารพกฎกติกามาครองตน ทุกแห่งหนถิ่นที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตามหากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญเสียงข้างน้อยยอมกันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลาย เป็นกฎหมายสูงสุด ให้ยึดถือ อย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือดำรงชื่อคนไทยประเทศไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกลงได้สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัยด้วยประชาธิปไตยในใจคน
น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องประชาธิปไตยอะไรหนอ ตัวอย่างข้อคิด รู้ถึงหลักของประชาธิปไตย คือทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน และยอมรับฟังเสียงส่วนมาก เมื่อรู้ถึงหลักประชาธิปไตยแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเมื่อกี้เรารับชมนะครับตัวอย่างการท่องอาขยานไปแล้วนะครับหวังว่านักเรียนน่าจะท่องกันได้ทุกคนใช่ไหมครับนักเรียนครับท้ายนี้นะครับคุณครูอยากจะ มอบหมายงานให้อย่างหนึ่งนะครับให้นักเรียนกลับไปทำนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับในหนังสือภาษาพาทีนะครับแล้วนักเรียนนะครับฝึกท่องอาขยานตาม วิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับท่องให้เป็นจังหวะเป็นทำนองด้วยนะครับเว้นวรรคให้ถูกนะครับคุณครูเคยสอนเว้นวรรคให้เรียบ ในการแบ่งช่องในการอ่านทำนองอาขยานแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ คัดนะครับคัดอาขยานประชาธิปไตยอะไรหนอนะครับลงไปในสูตรภาษาไทยของนักเรียนนะครับ ทางด้านขวามือนะครับรูปขวามือเนี่ยคุณครูคัดเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับว่านักเรียนจะต้องคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะครับ รวมไปถึงการเว้นเว้นบรรทัดให้สวยงามด้วยนะครับอลองดูตัวอย่างให้ ให้ดีนะครับนักเรียนครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับทำงานที่นักคุณครูได้มอบหมายให้กับนักเรียนนะครับทำให้ครบทุกชิ้นนะครับแล้วก็ทำด้วยตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ